เอาพันเดียวใส่ซี่หาไปรวดพี่น้องเปิดแรกแหกหมาน ฝากก็ได้ตามก็ได้ใจไว้นำเลยครับวันนี้เฮียโจไม่อยู่ในค่ายของไอซีสปินคือเก่านั่นแหละค่ายใหญ่ค่ายประจำปีโปรโมชั่นมากมายพี่น้องบกงบเกียนการันตีจากเฮียโจไฮโลไทยแท่งหนักแท่งดีก็ล่องเบิง ระบบเกมดีคักนะครับพี่น้องเอา ชี้หาเปิดแรกแหกหมานกันไปแล้วน้อง ฝากกดติดตามสองนี้นะเด้อวิวหน่อยเถอะวะสองนี้ สี่หาวะโอ้ยนะตัวแรกบ่เคยพลาดดอกเงี้ยโจนั่นนะ <laughs> เต็มเข้ากระเดากันดอก เต็มคอกระดอกกันเดา ไม่ตะไปว่านสูงรอดนะครับกลับมาหกพันกับว่านไปทั้งสูงกันรอดน้องนะครับพ่อยฝากกดติดตามกดใจไว้ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อให้มันรู้ซึ้งสรุปเคียงพระธรรมกันไปรอดอีกแล้วครับพ่อยสังกันมักโดดกันมังเดากันยังบอกกันยังว่ากันยังมองกันยังเดาเจอเจอง่อยเนาะ พี่น้องเอ้ยดอกแม่อีไน เอา ให้มันดอกให้มันเดาไปทั้งสูงให้มันเบามวนมวน ให้มันส่วนขึ้นเล่าพุ่นนะ สาม ห้าสองห้าสามเอ้ยห้าสอง มาหาสองคูณสิบวะ มาสองคูณวะเอาว่าดอกนี่ หมื่นเจ็ดวะ ไม่ต่อไปโจนใส่ตามโลดนะเตาตัดตามมาไหลไหลคักแท้ละน้องเอ้ย เบิ่งจากลักษณะเราคือสิมา เอาลองเบิ่งละกันว่าสิมาตามสูตรตามเดาบ่ละน้อง ตามสูตรตามเดาบ่ละน้องบ่กินจองหองจองหองดองเดาอย่างเงี้ยวะ เอาเปิดสนนำตั้มกันไปน้องละ ได้สองได้สามได้สี่ว่ะโอ้ยได้คูณว่างสามดอก ให้ไปเล่นไปนะให้ไปเล่นไปนะให้ไปเล่นไปนะ เอาใหม่ต่อไปลงตามตัวเก้าจวดจวด โอ้สกหลอกสดลวดจวดกันไปลวดอีละครับพ่อยสังกระมังโดดกระมังเรากระมังเราเจอเจอ คำเราฝากก็ได้ตามมาได้เด้อซองนี้ก็ได้ ผมมีผู้ติดตามเลยนะฝากก็ติดตามเนี่ย เอาเบิ่งตั้งตามดอกนี่ เบิ่งจากลักษณะท่าทางท่าเทืองแล้วก็ คือสีงามอยู่ดอก สองเอวเอวสองคูณไปน้องละเอ้ยนั่นละ เฮ็ดไปเรียนไปได้นี่ เฮ็ดเป็นเหรียญไปนี่นี่เอาไม่ต่อไปลงตามเงาตามไหลเบิ่งแล้วนะ อ้างอิงจากสถิติเก่าเนี่ย เวลาเบิ่งไปได้นี่กระเบิ่งดีๆกระมังเนากระมังเนากระมังเนานะ อ่าเบิ่งตามงามๆน้องหลาจดจวด ใช้จะรอไปหาไปตามสูตรตามเดานะ เปิดมาละน้องเปิดเปิดมาเปิดมาละน้อง สี่สี่สองสยองเดาว่ะโอ้ยไปเรียนไปเลยนี่ สี่สี่สองว่าตามไหลสามตัวแล้วเอา เข้าไป ทางตามไม่เอา ตำไหลอีหลีวะ ว่าสิตัดสูงแมงดอกนั่นไม่เขานี่เขาหาสองหาสามกันงามอยู่ เอาไม้นี่มาสูงเบิ่งสูง ทุนพันเดียวดินี่ของแท้ ทุนพันเดียวก็แตกได้วะ โอ้ตัดสูงสีหน้าสามตัดบ่ กลายเป็นหน้าสี่ โอเคเอาหน้าสี่กับหน้าสี่ สี่ดอกสี่ดาวสี่เจ้าจึกจึก เฮียว่าดอกนี้บ่แท่งนี่ก่อนเนาะรอให้มันเปิดเด่นๆไปก่อน เบิ่งจากลักษณะท่าทองแล้วก็ คือสิมาทางต่ำนั่นล่ะแต่บ่แท่งดอกดอก เบิ่งก่อนเบิ่งแนวก่อนครับสู่คือผู้แท่งกันวะ เบิ่งแท่งได้หาสามหาสี่สองตัว <laughs> มันออกต่ำแล้วดอก เอาสี่สามเอียวพูนะ ต่ำอีหลีวะ ที่ไปเล่นไปได้นี่ เอาเบิ่งแล้วก็ลงต่ำไปสั้นก็ได้ ฉันก็ลงต่ำไป ฉันก็ลงตอกลงต่ำกันไปรอด เปิดง่ามพร้อมแล้วน้อง เอาปลาคอยไงดอกนี่ หัวน้อย หัวน้อยเจียกตมพี่น้อง ห้าสามห้าสองพูนพร้อมแตกว่าเสียน มึงบ่แตกกระเช้า